เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire เกมเกลือโนหนึ่งของประเทศไทยนะครับ นี่สวัสดีสองรอบด้วยมารยาทดี ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวละครใหม่กัน เพราะหนุ่มตัวนี้มีชื่อว่าออโทออโทหรือออโทเป็นตัวละครที่ได้มาจากกิจกรรมเติมเงินหนึ่งเพชรต้อนรับวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับแม่เดี๋ยวนี้เริ่มจะเหมือน Lazada Shopee เข้าไปทุกวันนะ มีแบบ สิบ เดือน สิบ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เดือนหน้าก็คงจะเป็น สิบสอง เดือน สิบสอง นะครับ ส่วนชุดประจำตัวละครอันนี้ไม่ฟรีนะครับ ต้องไปกดซื้อแยกต่างหากในร้านค้าที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ก็จะได้รับเป็นชุดประจำตัวละครออโต้แบบนี้ แล้วก็ชิ้นส่วนอีกนิดหน่อย ซึ่งพ่อหนุ่มตัวนี้เขาก็จะมีท่าทางประจำตัวเป็นท่าเบ่งพลังเรียก Stand ออกมาปุ๊บ เสร็จแล้วก็ Stand หมุนรอบนึงแล้วก็ปะมือไปหนึ่งที นี่มันโจโจลากข้ามศตวรรษบ่นี่ ในส่วนความสามารถของพ่อหนุ่มออโท อันนี้ผมอัพเต็มเลเวลหกแล้วนะครับ เขามาพร้อม skill ติดตัวที่มีชื่อว่า Memory Mist เมื่อสังหารศัตรูสำเร็จ ตำแหน่งของศัตรูคนอื่นๆในระยะ ห้าสิบ เมตร จะถูกเผยให้เห็น ตำแหน่งของศัตรูที่ถูกเผยเพื่อนร่วมทีมสามารถมองเห็นได้เช่นเดียวกัน อ่า ลักษณะการทำงานของ skill ก็คือ ทุกครั้งที่ออโท kill ศัตรูได้เนี่ย คือต้อง kill ได้นะ ไม่ใช่แค่ยิงล้มนะครับ ทุกครั้งที่ออโท kill ศัตรูได้ ก็จะสแกนศัตรูบริเวณนั้นเป็นรัศมีวงกลมที่ระยะ ห้าสิบ เมตร โดยใช้ศพศัตรูที่เรายิงได้เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ และถ้าเกิดมีศัตรูคนอื่นๆอยู่ในบริเวณที่ออโทสแกนปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นจุดแดงๆในแผนที่ minimap ซึ่งเราและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นได้ทั้งหมดเลยอ่า ลักษณะการทำงานจะคล้ายๆกับ skill ของตัวนักสืบคลูนะครับ ตัวนักสืบคลูเนี่ยเวลาสแกนจะใช้ตัวเราเองเป็นจุดศูนย์กลาง แต่ว่าออโทเนี่ยจะใช้ศพศัตรูเป็นจุดศูนย์กลางแทนนะครับ อ่า อธิบายขนาดนี้แล้วงงกันไหมฮะ ถ้าคุณผู้ชมงง ผมก็งงเหมือนกันนะฮะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อเนี่ย ผมมีเรื่องจะบอกด้วยนะครับ คือตอนนี้มีคนที่ดูดคลิปผมจากใน YouTube ไปตัดลง TikTok เฉยเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน เอารูปโปรไฟล์ผมไปใส่ Copy คลิปผมไปตัดลง โดยที่ผมไม่ได้อนุญาตเลยนะครับ การที่คุณทำแบบนี้มันคือการละเมิดลิขสิทธิ์ของผมนะฮะ ถ้าเกิดเราอยากจะได้ยอดหัวใจยอดผู้ติดตามเนี่ย เราควรจะทำคลิปขึ้นมาเองนะครับ ไม่ใช่ดูดคลิปของผมไปลงแบบนี้ ซึ่งถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ผมขอให้คุณลบคลิปของผมออกไปให้หมดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาทาง report ช่องของคุณให้ปลิวออกจาก TikTok แล้วก็จะหาทางดำเนินการตามข้อกฎหมายด้วยนะครับ ส่วนใครที่เล่น TikTok เป็นประจำ ผมรบกวนนะครับ ถ้าเกิดมีเวลาว่าง ช่วยเข้าไปกดรายงานช่องพวกนี้ให้หน่อย เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ที่ด้านใต้คลิปนี้สำหรับช่องปลอมนะครับ ส่วนวิธีสังเกตช่องจริง ช่องจริงจะต้องเชื่อมกับ ยูทูป เท่านั้น ส่วนช่องที่ไม่เชื่อมเนี่ยคือปลอมหมดนะครับ มาลุยกันดีกว่าครับ กับตัวละครใหม่ ออโท ตกลงมันอ่านว่าอะไร ออโท หรือ ออโท ผมว่ามันน่าจะอ่านได้ทั้งสองแบบนะ อย่างโมโคเนี่ย บางคนก็อ่านโมโคนะครับ อ่า คืออ่านยังไงก็ได้ให้เข้าใจว่าเป็นตัวละครตัวนี้ก็พอนะฮะ เกมนี้น่าจะตึงนะ ขออนุญาตปิดเสียงเป็นจริงจังเกมมิ่งก่อน นานๆจะเจอเกมตึงสักที ปกติจะล้มดังตึงอย่างเดียว ฝั่งนู้นเขาไม่บุกกันมาเลยนะ ถ้าเขาไม่บุกมาเนี่ย ผมก็คงต้องบุกไป ไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่ได้บวกกัน ความมันก็จะไม่บังเกิด เจอแล้วข้างหน้า จังหวะนี้ ดึงหัวล่วงไปหนึ่ง ดู minimap ดีๆนะ นี่เห็นไหม มันจะสแกนแบบนี้นะครับ อุ๊ย มาไม่พัก มาต่อเนื่อง ก็มาดิ มีพี่โดอ่ะ มาจริงผมก็วิ่งดิครับ มาสองแบบนี้ ต่อช่วยเพื่อน เฮ้ย อยากจะตามมาอีก เอาเรื่องนั้นเราอะล้มไปอีกหนึ่ง ยังไงครับ ยังไงครับ เรียบร้อย นี่ดู minimap นะคุณผู้ชม อ่า เห็นไหมว่ามันจะสแกนแบบนี้นะครับ ในรัศมี ห้าสิบ เมตร เห็นหมด แต่ว่าถ้าเหลือคนเดียวแบบนี้ เราไม่ต้องสแกนก็ได้ มาช่วยเพื่อนดีกว่า ว่าไงล่ะคนบ้าแก้ผ้าถือปืน นอนแอบเหรอ นี่ไงเล่า ง่วงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เล่นๆอยู่วิ่งมานอนซะงั้น เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามมีถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นใครที่แวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะฮะ นานๆจะเจอชุดชีเปลือยสักทีหนึ่ง ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ พอคิวศัตรูได้ปุ๊บ คิวแบบขึ้นชื่อเนี่ย มันก็จะทำการสแกนแวบหนึ่งนะ ถ้าเกิดมีศัตรูเพื่อนๆเขาอยู่ในรัศมีเนี่ย ก็จะขึ้นเป็นจุดแดงๆในแผนที่นะครับ คือระยะเวลา skill มันแบบสั้นมาก แต่ก็พอมองเห็นแหละ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเขาแอบอยู่ตรงนั้นไง เออ เราและคนในทีมก็จะได้ระวังนะครับ มาครับ เกมที่สอง จังหวะนี้ขอนั่งแอบก่อนนุ่นเจอละ คนบ้าแก้ผ้าถือปืน รอบนี้มันแอบข้างต้นไม้ สวยเพื่อน รีบช่วยซ้ำให้ อ่า เหมือนเพื่อนก็จะใส่ออโต้มาเหมือนกันนะ เมื่อกี้สแกนแว็บหนึ่งใน minimap เห็นไหมครับ เฮ้ย หลังเข้าเพื่อน จังวันนี้ สับไปหนึ่งปื๊บ เยี่ยมเลย ผมเนี่ยเยี่ยมเลย ล้มแบบเยี่ยมเยี่ยมเลย thank you เพื่อน ซ้ายมาเพื่อน อดทนไว้ เรียบร้อย หมดตี้ ยังไม่ทันได้สแกนเลย ฝั่งนู้นตึงอยู่นะ แต่ฝั่งผมก็ตึงพอกันนะครับ มาเกมนี้เล่นสบายแล้วมีคนแบก เนี่ยครับ เวลาเอาออโต้มาเล่น แล้วมันก็จะมีประโยชน์ต่อทีมแบบนี้แหละ เวลาเพื่อนคิวได้ปุ๊บ มันก็สแกนให้เราเห็น ถ้าเราคิวได้ปุ๊บ มันก็สแกนให้เพื่อนเห็นด้วยนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์ระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าถามว่าผมจะใช้เป็นตัวหลักไหมนะเหรอ ก็คงไม่นะครับ คงเปลี่ยนไปใช้เซต skill ที่ใช้เป็นปกติ มันลงตัวอยู่แล้ว ต่อกันที่เกมที่สามครับ เกมนี้เขาเกิดที่ฝั่งบ้านสามชั้น ฝั่งนี้เสียเปรียบนะ มันต้องค่อยๆดันไป แต่จะว่าได้เปรียบก็ได้นะ เพราะว่าฝั่งนี้อยู่กลางขอบวงมากกว่า จังหวะนี้สับ จังหวะนี้สับล้มหนึ่ง เดี๋ยวสแกนให้นะเพื่อน อุ้ยนั่นไง อยู่ซ้ายหมดเลยสามตัว เห็นชัดเจนแจ่มแจ้ว แจ๋วแหวว แจ่มแจ้วมันเป็นยังไง มันมีแต่แจ่มแจ้ง อยู่บนหลังคาตัวหนึ่ง เนี่ยพอเราเห็นจุดแบบนี้เราก็ประเมินได้แล้วว่าศัตรูจะอยู่ทิศนี้ เราก็ต้องเตรียมระวังแล้วนะครับ หลังคาเพื่อน ซ่อมกระเบื้องหรือเปล่า รู้เรื่องกระเบื้องแตกหรือเปล่าเราอะ เล่นที่สูงซะด้วยนะ จริงๆเรารอตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่ายังไงอะเขาก็ต้องลงมาเข้าวง จังวันนี้ก็ตอดไป เพื่อนเข้าไปบวกกันแล้วข้างหลัง แม่ติดขอบวงกบ แต่ตรงนี้ไม่ติดแน่ สแกนไปปุ๊บมาอยู่ตรงนั้นหมดเลยสองคนนะครับ เพื่อนเห็นแล้ว เพื่อนใส่แล้ว อ่า นึกว่าแฮปแมป แฮปแมปมันเป็นยังไง มันมีแต่แฮกแมป พูดผิดพูดถูกนะวันนี้เราอะ พูดมากก็ลิ้นพันกันเจ็บคอด้วย <laughs> สปอนเซอร์ลูกอมต้องเข้าแล้ว หลังๆเล่นเกมแล้วเจ็บคอ เกมนี้รู้สึกจะชิวๆนะ อาจจะเป็นเพราะว่าทีมตั้งใจเล่นด้วยนะครับ นำมาที่คะแนนสามต่อศูนย์ เริ่มต้นกันที่เกมที่สี่กับพ่อหนุ่มออโต้ เดี๋ยวคุมข้างบนให้เพื่อน อยู่ซ้ายหมดเลย ขวาก็มีนี่ กำลังย้อนกลับไปช่วย อดทนไว้ มาแล้ว แม่ ไฮโดอ่ะหืมนี่ ปิดไอวอลแล้วก็สแกน ปึ๊บมาอยู่ตรงนู้นหมดเลยข้างหลัง เห็นแค่สองคนนะเมื่อกี้แต่น่าจะทิศนู้นนะครับทิศนี้ไม่มีล่ะ มาดิคนบ้าแก้ผ้าถือปืน คนบ้าอุ้ย หลังเข้า แม่มันมาสองทางแบบนี้ สวยล่ะเอาน้อยหน่าไปกินเอา เอา <laughs> เดี๋ยว ขอภาพช้าแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เขาโดนระเบิดผมใช่ไหมแล้วผมก็โดนระเบิดตัวเองล้มสาม ถ้าเมื่อกี้เขาไม่มีอีกคนนึงเหลืออยู่นะไม่แน่ผมอาจจะชนะก็ได้นะเนี่ยลูกฟุกนะครับเอาเบอร์สี่หลุดไปแล้วเหรอเพื่อนไม่ชอบแมว น่าจะไปเล่นกับแมวแล้วแน่เลย ไม่เป็นไรสามสี่ยังพอได้อยู่ตอนนี้เรานำอยู่ สามหนึ่ง นะครับถ้าเกมนี้ชนะก็ไปเลยปิดเกมนอนเลยนิ่งๆเพื่อนไม่ต้องรีบบวกเดี๋ยวเรารอหลอยเอา นั่นไงเบอร์สองเรียบร้อย อืมอร่อย ช่วยยังไงล่ะเนี่ยกลางทุ่งซะด้วยวงก็มา น่าจะได้สตาร์ทใหม่เกมหน้านะเพื่อนไม่ใช่ไม่ช่วยนะแต่ว่าถ้าไปดึงเนี่ยผมโดนโถมแน่ๆรอก่อนเพื่อนเราเข้ามาอยู่ในวงก็ได้เดี๋ยวเขาก็เข้ามา
First blood.
นั่นไงเรียบร้อยเบอร์สามเบอร์สี่โอ้เพลิดเพลินเลย
Double kill.
ฝั่งนู้นน่ะเพลิดเพลินเลย ยิงเพื่อนผมหมา
Triple kill.
ยิงเพื่อนผมหมา ยิงเพื่อนผมหมาล้มหนึ่ง ยิงเพื่อนผมหมาคนบ้าแก้ผ้า ย่อยยับอับจนกันเลยทีเดียว ก็สำหรับตัวละครออโต้เนี่ยผมว่ามันมีประโยชน์เยอะในโหมด สี่ วี สี่ นะครับเพราะว่าเรายิงคิวศัตรูได้ปุ๊บมันก็สแกนบริเวณนั้นทั้งหมดเลยเพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยแต่ถ้าเป็นใน map โดดร่มอ่ะอันนี้ต้องดูสถานการณ์อีกทีนึงนะเพราะว่า map มันค่อนข้างจะใหญ่ถ้าศัตรูไม่ได้กระจุกอยู่ที่เดียวกันเนี่ย skill ตัวนี้ก็ไม่มีผลอะไรเลยนะครับเพราะงั้นก็ใช้ให้ตรงกับสถานการณ์ที่เราจะเล่นละกันมาครับเกมที่หกจังหวะนี้ หยอดน้อยหนาไปก่อนหนึ่งลูก เอาโดนนะนะแปดสิบห้านะครึ่งหลอดหลอมๆเอาไปอีกลูก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าทำไมไม่แตกอะ เขาน่าจะพันยาทัน จังหวะนี้ เอา กำลังจะโถมเอ้ย โดดตามมาทำไม โดดตามมาทำไมโดดตามมาทำไมเอ้ย เพื่อนช่วยด้วยมันอยู่บนตึก สวย ทำดี นี่นะรีบซ้ำสแกนเปิดจุดก่อนเลย เจอละอีกคนนึงอยู่คนเดียวขวามือนะ คนที่ยิงผมเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งคนต้องอยู่บริเวณอื่น โหเล่นเอดับคู่ซะด้วยไอหมอนี่ เล่นของแพงด้วยนะเรา เดี๋ยวพี่ใช้เอง เหลือสองคนสุดท้าย สวย อีกคนนึงน่าจะอยู่ฐานเรานะเพื่อน เมื่อกี้เสียงปืนมาจากทางนั้น ตรงนี้สแกนไม่ติดนู่นไง
Double kill.
ดุ้งเดโดนไปร้อยห้า มียาสองกล่องอะ เอาวะล่ะเพื่อน ออกมาดิ น่าจะยาหมดด้วยนะดูทรง ขอนัดเดียวพอ ขอเน้นๆพอ ไม่รู้เรื่อง แม่เรียกได้ว่าเกมนี้เห็นตำแหน่งศัตรูเกือบจะตลอดทั้งเกมเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ใส่ออโต้ เพื่อนในทีมก็ใส่ออโต้ ผัดกันสแกนแบบมันกันเลยอ่ะ skill ตัวนี้ไม่มี cooldown ด้วยนะครับ ทุกครั้งที่ kill ได้มันจะสแกนทันทีเลย แต่ว่าตัวละครนี้ก็มีข้อเสียใหญ่อยู่นะครับ นั่นก็คือเราจะต้องทำการ kill ศัตรูให้ได้เท่านั้น skill ถึงจะทำงานนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรายิงศัตรูไม่ได้ เขาเล่นจุกหรือว่าเขาตึงเกินไปเนี่ย skill ตัวนี้ก็จะไม่มีผลเลยนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปเล่นกันดูละกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ